มาแล้ว นะ อ่ะยังไง อ่ะ พี่เฟื่อง ถามจริงๆเมื่อกี้เดินขับรถมาถึงบ้าน
ค่ะ
ตกใจได้ยินเสียงใครไม่รู้เหมือนพี่เฟื่อง
ค่ะ
มาตั้งแต่ตอนไหน
มาตั้งแต่ตอนบ่ายโมงค่ะ
โอ้โหมาถึงวันนี้สดๆร้อนๆมาถึงบ่ายโมงแล้วถืออะไรพลุงพลังมาเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้ยอันนี้แบบบังแง้วบังแง้ว
ฮะ
บังแง้วเอามาฝากพี่น้องยูทูบเบอร์แล้วก็ฝากลุงด้วยค่ะ
โอ้แล้วอะไรนะมีอะไรอีก
อันนี้น้ำพริกปลาร้า เนี่ยนะคะ แล้วก็กากหมูแคบหมูนะคะ
กากหมู
ค่ะ
แล้วก็อะไรในมือน่ะ
ไหน
นั่นน่ะรูป
อ๋อ รูปหลวงปู่สดค่ะ
หลวงปู่สด
ค่ะ
คือเป็นวัดชื่อดังแถวบ้านพี่บอก
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
โอ้วัดนี้ดังอยู่นะเนี่ย
ค่ะกรุงเทพค่ะ เป็นพระที่นับถือก็เลยเอามาให้ลุง
นะ
เนาะ
ครับผม
มามอบ เป็นกำลังใจให้ลุงนะคะ
ครับเอาถามจริงๆทำไมเพิ่งมา
มัวแต่ไปดำนาไปหว่านข้าว
ดำนา
<laughs> หว่านข้าวค่ะ
โอ้ก็เลยเพิ่งเสร็จธุระ
ค่ะแล้วก็มีธุระเยอะแยะเลยก็เลยแบบทำให้เสร็จแล้วค่อยมา จริงอยากมานานแล้วแหละแต่ว่ามันยังคนส่งยังมาส่งไม่ได้ค่ะ ค่ะก็เลยมาช้า
เอาที่จริงพี่เฟื่องจะมาตั้งแต่วัน แรกที่มีเรื่องกันเนาะ
ใช่ค่ะ
วันแรกที่มีปัญหาเนาะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะมาให้กำลังใจลุงตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่มาไม่ได้
ค่ะ
เนื่องจาก แฟนไม่ขับรถมาส่งบ้าง
ใช่
นะอาจจะ ดำนายังไม่เสร็จบ้าง
<laughs>
ก็เลยวันนี้เคลียร์ทุกอย่างให้จบแล้วก็รีบมาเลย
ค่ะ
นะครับโอเคนะเนี่ยเขาเล่ามาอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยผมก็เลยมาพูดแทนเขาเลย
ครับผม ตอนนี้ก็ก๊อฟนิวก็อยู่กับน้องในโพธิชาแนลแล้วก็เฟื่องบุญชู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ กลับมานี้อีกครั้งหนึ่งก็น้องชัยเป็นคนสัมภาษณ์ไอ้น้องในเป็นคนสัมภาษณ์นะครับ
อ่ะ เรา ไปมอบ ครับผมเราไปมอบให้ลุงไปเลย
ค่ะ
นะ
ไปไหมคะ
แต่ของนี้คือเอาไปมอบให้ลุงใช่ไหมเดี๋ยวตามไปครับ
ยังไง กล้องพี่นี่ทำไมมัน ใหญ่ยาวจังเลยเนี่ย
ถือไปด้วย
อ่ะ เดี๋ยวถือก็ได้ผมว่าจะขี่รถไป ผมคงจะต้องเดินแล้วล่ะ
ครับ
แหม
ตามไปนะครับ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะขี่รถนะฮะนะ เขาฝากกล้องก็เลยคงไม่ได้แล้วล่ะ
อย่าเซ็นเซอร์ก่อนอย่า เสียของ
แมงกะบี้
โอ้ยถ้าผมไม่ติดโหลดคลิปผมจะไปด้วยนะครับ
ไอแมงกะเบือ
วาสนาไม่มีอย่างนี้แหละ
บุญนำพาวาสนาได้มากกอก คนเขาบอกว่ากกอกนั้นมีศักดิ์ศรีนี่แหละผมขับรถตามคันนี้แหละ เนี่ย
ตามเฟื่องบุญชูชาแนลไป
ไม่รู้รถใคร
ตามเฟื่องบุญชูไป
เดี๋ยวให้ลุงก่อนเอาเป็นพิธีก่อน
เหมือนว่ามันไล่เขาหนีเลยแล้วได้กี่ม่านไล่เขาหนี
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะเปิดกว้างๆหน่อยสิ เออ
โอ้ลุงกับป้ากำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหม
เห็นประเด็นกินคำไงพอดี อันหายไปแล้วอีกแล้ว
เมื่อเช้าเพิ่งจะให้หลวงพ่อสดกับทนายสมเกียรติไป ผมได้หลวงพ่อสดมาอยู่ด้วย
อ๋อได้กลับมาอีกแล้ว ครับ
ไม่ใช่ว่ามาอยู่กับเราเราให้ไปแล้วเราก็จะได้ของกลับมา
ครับ
เพราะเราเต็มใจให้ เช่นกันครับ
หมายถึงว่าลุงให้ขนาดนี้ ได้คืนขนาดนี้
องค์นั้นก็รูปเหมือนองค์นึงก็ ถ้าบูชาก็ไม่ถูกนะ แต่ผมจะให้ตาม บอกตรงคือ
ว่าสดว่าฝั่งนั้น
ทนายสมเกียรติท่านรีบมาด้วยความตั้งใจแล้วก็ท่านตั้งใจเราก็ตั้งใจให้ แต่ทุกคนก็ได้ดีหมดแหละ เพราะองค์พ่อใหญ่ที่ผม ให้ทุกท่านไปน่ะ ถ้าเป็นการบูชาก็สี่หลักนะ ไม่ถูกนะที่ให้เมื่อกี้น่ะ
พูดถึงราคาลุงพอแล้วจะผิดอีก
ไม่ดี
เขายังจับอยู่ จ้องอยู่
ใครจะมาจ้อง
จ้อง คนเป็นล้านจ้องอยู่ผิด
อ้าวจ้อง
จ้องครับ จ้อง
ในมือด้วยลุงในมือด้วย
ครับ
ด่ายันเงาหรือเปล่า ดูอยู่นะ
ได้ยินอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยถ้าอ๋อพวกเราอะไรกันนะ เดี๋ยวพูดไม่ได้เลย
เอาแค่นี้ก่อนหอมปากหอมคอ
ขอบคุณมากนะครับพี่เฟื่องบุญชู ชาแนลนะครับเอาของมาฝาก
นี่นะอ่ะ
ขอโทษนะครับ
ครับ เมื่อคืนก็111จบ111จบก็สวดอิติปิโสย่อ111จบ ก็สวดทุกวัน ก็จะได้มีสติด้วยเวลา ก็เหมือนกับคุยกับสื่ออย่างนี้แหละ อะไรที่มันจะไปพาดพิงคนอื่น หรือจะทำให้ทนายท่านทำงาน ลำบากผมก็จะไม่ตอบ ผมอยู่หน้าสื่อทุกวันนี้ผมว่า ด้วยความที่สื่อเขาก็นะ เขาก็สัมภาษณ์ ทุกคนแล้วก็ไม่เป็นไรเราตัวไหนที่เราตอบได้เราก็ตอบตอบไม่ได้ผมก็ไม่ตอบ นะ อันไหนที่ ไม่ขอแสดงความคิดเห็นก็ตอบบอกผมไม่ขอแสดงความคิดเห็นเท่านั้นเองเนาะ ก็สุภาพกับสื่อ ครับ ครับเช่นกันครับ ฝากเฟื่องบุญชูด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่เฟื่องครับ มาไม่กลับใช่ไหมพี่เฟื่องตอนนี้ ห้ามกลับนะทำนาเสร็จแล้วห้ามกลับ
ทำนาเสร็จแล้วรอเกี่ยวข้าว
รอกลับที่เกี่ยวข้าวเลย
รอเกี่ยวข้าว
ลงทะเบียนด้วยลงทะเบียนหน่อยพี่เฟื่อง
จ้าตรงไหนตรงนี้นะ
เมื่อวานนี้ก็มาเนาะโอสม
อ๋อไปบ้านผู้ใหญ่แล้ว
บ้านผู้ใหญ่แล้ว
จ้ะ
มาวันไหนนี่จะมาเมื่อไหร่
หนูมาถึงเมื่อตอนบ่ายโมงค่ะยาย
เขาให้ไปอันนั้นบอก
ผมมาแล้วลุงไปใส่ระบาด
ให้ไป
รายงานตัวผู้ใหญ่
งานตัว
อ๋อหนูไปแล้วค่ะ
ลุงเอา
หนูมาถึงหนูลงบ้านผู้ใหญ่ก่อนเลย ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลีอาสวัสดีค่ะ
หางเครื่องหางเครื่อง
หางเครื่องบ่ครับ
หางเครื่อง
เครื่องหมอลำทุกวัน
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแรงคำลง
พอแล้วค่ะพอแล้ว
แอบแอบเกียรตินาพรครับแอบแอบเกียรตินาร้องยามฟ้าหอมหวนหวนเกียรติโมเกียรติข้าคำเหมือนหมอลำพา
โอ้ยพอแล้ว
เกียรติคำลอยปัน
จำได้ครับ
สู่อีสาน
ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นผมเก็บให้
นี่นะให้คนนี้นะ
ถูกคนแลเขียวตระการ ไว้คุยเสร็จจากการเล็มหญ้าอ่อนตามคณา